มาต่อกันที่วันที่ 26 มกราจ่ายค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ให้นายดีใจซื่อ เป็นเงินสดสำหรับค่าซ่อมคอมพิวเตอร์มูลค่า 1,000 บาท และทำใบหักภาษี ณ ที่จ่ายเลขที่ 4003 ไม่มีแวต เพิ่มผู้จำหน่ายรหัส S8 นายดีใจซื่อ อยู่สะพานสูง กทม 10240 เป็นบุคคลธรรมดา บัตรประชาชนเลขที่ 3102010300 หักภาษี ณ ที่จ่ายในอัตรา 3%ตามมาตรา 3 เตรสค่ะ กลับมาที่โปรแกรม smartbiz นะคะ ให้เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow แล้วเลือกที่ Invoice บริการค่ะ ให้เลือกที่ 2.1 ซื้อสด เลขเอกสารคือ 0001 ค่าบริการเงินสด กดโอเคค่ะ ให้กด F3 เพิ่ม มาที่วันที่ ให้ใส่เป็นวันที่ 26 ผู้ขายรหัสให้ใส่จุดแล้วกด Enter หากยังไม่มี ชื่อผู้จำหน่ายให้กด F3 เพิ่ม ใส่ S8 ชื่อนายดี ใจซื่อ ที่อยู่คือสะพานสูง กทม รหัสปนคือ 10240 มาที่หน้าที่ 2 เป็นบุคคลนิติบุคคล ให้เปลี่ยนจาก Y เป็น N ค่ะ เพราะว่าเป็นบุคคลธรรมดา เลขที่บัตรประชาชนให้ใส่ 3 1 0 2 0 1 0 3 0 0 เลขที่ผู้เสียภาษีให้ใส่เลขเดียวกับเลขบัตรประชาชนค่ะ 3 1 0 2 0 1 0 มาหน้าที่ 3 ชนิดแวต ใส่จุดแล้วกด Enter ให้กดว่าไม่มีแวตค่ะ แล้วกดที่ F10 บันทึก แล้วกดเลือกรหัส S8 ยอดหนี้คือ 0 ชนิดแวตจะเป็น กดใส่จุด แล้วก็จะเป็นไม่มีแวตค่ะ คอลัมน์ T จะใส่เลข 8 คือค่าใช้จ่ายต่างๆ รหัสใส่จุดแล้วกด Enter ให้เลือกที่ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวน 1 แล้วกด Enter ราคาต่อหน่วย 1,000 บาทค่ะ ลงมาที่บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เปลี่ยนจาก N เป็น Y ลงมาที่เลขที่อ้างอิงให้ใส่ 4003 เลขประจำตัวผู้เสียภาษีและเลขบัตรประชาชน คือเลขเดิมที่เราบันทึก เงื่อนไขการหักภาษี ใส่เลข 1 หัก ณ ที่จ่ายตามมาตราใส่เลข 1 ค่ะ ประเภทเงินได้ให้เขียนว่า ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ อัตราภาษี 3% หากบันทึกเสร็จแล้วให้กด F10 Save ค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกอีกครั้ง จะได้เป็นเดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 1,000 บาท เครดิตเงินสด 970 บาท และเครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย 30 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ระบบจะถามว่าพิมพ์หรือไม่ ถ้าไม่ต้องการพิมพ์ให้กด No ค่ะ แล้วก็กด S ออก